สอนทำว่าวจุฬาหน่อย จัดไปครับ นี่นะครับ ว่าวตัวใหม่ นู่นนะครับ ไอเชือกจะหมดหรือเปล่าเนี่ย เชือกเชือกแล้วว่าวจุฬา โน่นนะครับว่าวจุฬาน้อย ให้เชือกไปเลย โอ้สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆผู้ชอบในการทำว่าวเนี่ยวันนี้สรรหาแนวทางการทำว่าวให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วเนี่ย ผมก็เจอต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อว่าต้นเยรูนะซึ่งมันมีกิ่งก้านที่ยาวอย่างนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำว่าวได้ กิ่งนี้มันทนแล้วก็มันเหนียวด้วยเนี่ย ผมก็จะเอาไปทำว่าว สักตัวหนึ่งเดี๋ยว ผมจะตัดใบนี้ออกหาอันที่สวยๆนะแล้วก็จะเอาไปประกอบกรงว่าว นี่มัน นะจังสรรหาจริงๆนะการทำว่าวมันมีได้หลายแบบนะไม่ใช่เฉพาะไม้ไผ่ไม้ก้านมะพร้าวอย่างเดียว ไม้เยรูแบบนี้ก็สามารถทำว่าวได้เช่นกันนะ เดี๋ยวผมจะตัดเอาไป ไม่เยอะนะทดลองทำให้เพื่อนๆได้ดูก่อน เผื่อเป็นแนวทางให้ใครที่มีต้นนี้อยู่ใกล้ๆบ้านสามารถตัดออกมาได้นะ ซึ่งลักษณะ ก้านของมันนะมันก็จะกลมอย่างนี้นะ แล้วก็จะมีความเหนียว ยืดหยุ่นด้วยนะ โอเคเดี๋ยวผมมาตัดกันเลย อตอนนี้ผมก็ตัดออกมาแล้วเนี่ย ก็ได้ประมาณ เกือบสิบทางด้วยกันแล้วผมจะตัดใบด้านบนออกก่อน มีลักษณะใบมันก็คล้ายกับใบกระเพาะนะ นี่ก็สามารถปลูกเป็นต้นไม้ประดับได้แต่ผมเนี่ยจะเอาก้านมันอย่างนี้นะ มันก็ทนอยู่ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยเราสามารถเอาไปประกอบโครงว่าวได้ นี่นะลักษณะของก้านมันอย่างนี้ ก็แข็งใช้ได้เหมือนกันแล้วก็มันจะมีลักษณะกลม กลมกว่า เราไม่ต้องเอาไปเหลาเลยเราแค่เลือกอันที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันมีความยาวเท่ากันแล้วก็เอาไปประกอบโครงว่าวได้เลย อืมว่าวตัวใหม่เนี่ยจะสวยอีกหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวตัดใบออกกัน อันนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาไปประกอบโครงว่าวกันเลยเนี่ยก็ได้มาประมาณสิบอันด้วยกัน ลักษณะมันก็จะเป็นไม้แบบนี้นะครับ มันจะมีความโค้งงอได้ ไม่หักนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปประกอบโครงว่าวกันเลย ก็มาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำว่าวอันดับแรกเลยก็คือ ไม้โครงมันนะ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับ ก็ความยาวตั้งแต่หัว จรดเท้าไปจรดปลายเลย นี่ก็ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะ และเราจะแบ่งออกเป็นช่วงเนี่ย ช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงหัวเนี่ยสิบห้าเซนตรงนี้ สิบห้าเซนนะ แล้วก็ช่วงปีกตรงกลางตั้งแต่ตรงนี้ที่ผมบากเอาไว้เนี่ย มาจนถึงตรงกลางตรงนี้เนี่ย เออประมาณ สามสิบห้าเซนสามสิบห้าเซน แล้วก็หลังจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ อ่าเนี่ย จากตรงนี้นะ ประมาณยี่สิบห้าเซน สิบห้า สามสิบห้า ยี่สิบห้านะ อ่านี่โครงมัน ก็เหลาประมาณนี้นะไม่ต้องให้มันใหญ่เกิน นะ ตอนหัวก็ให้แหลมสักหน่อยนึง และบากเอาไว้ตามจุดนะ ตอนนั้นมาส่วนของปีกต่อปีกเนี่ยก็ใช้ไม้นะเดี๋ยวผมจะต่อแบบนี้ ต่อด้วยเชือกฟางเนี่ยเชือกฟางเหลือง จะต่อตรงกลางตรงเนี้ย แล้วก็มัดประมาณนี้นะมัดประมาณนี้ ส่วนความยาวก็ประมาณสามสิบห้าเซนเนี่ย เนี่ยปีกนะก็ต่อ รวมกัน มันก็จะเหลือประมาณหกสิบเซน ความยาวของปีกส่วนหางหางจุฬาเนี่ยก็เท่ากับปีกเหมือนกัน ก็สามสิบห้าเซนเหมือนกัน อุปกรณ์อื่นๆคือเชือกคาดนะ แล้วก็พวก กรรไกรพวกมีดพวกเนี้ย เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะ เดี๋ยวเราทำตามทำตามขั้นตอนที่ผมได้บอกกันเลยเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเดี๋ยวมา ลำแรกก็คือมามัดมัดปีกก่อน นี่นะปีกเดี๋ยวผมก็จะประกบแบบนี้ ประกบมัน นี่ก็ประกบประมาณนี้ ต้องดูแนวแนวของมันด้วย ว่ามันบิดไปไหน เราก็ต้องปรับให้มันตรง เนี่ยประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเหลาสักนิดนึงตรงนี้ ก็เพื่อนสามารถใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะทำใช้สูตรนี้ หรือไม้ก้านมะพร้าวหรือไม้อื่นๆที่สามารถหาได้ แต่ผมลองใช้ไม้นี้ดู เพราะยังไม่มีใครลองผมไปเจอมารู้สึกว่ามันโอเค เนื้อไม้ก็แข็งนะครับเนื้อไม้ก็แข็งดี ส่วนการยืดหยุ่นก็โอเคเลย คล้ายๆกับไม้ไผ่ เนี่ยเราไม่ต้องเหลาเลยนะมันมาเป็นรูปทรงอย่างนี้เลยเราแค่ต่อให้มันเข้าที่กัน โอเคผมก็จะประกบกันอย่างนี้ อ่านี่มันก็ได้แล้ว ให้มันไปในทิศทางเดียวกัน ยังไม่ได้ อ่าเนี่ยมันเริ่มได้แล้ว เดี๋ยวผมจะมัดโครงตรงนี้นะไอ้มัดมัดตรงกลางตรงนี้ นี่ผมจะมัดตรงนี้นะ ด้วยเชือกฟาง ก็ม้วนม้วนหมุนหมุนอย่างนี้นะเอาให้แน่นเลย จริงๆผมว่าจะสอนวิธีการผูกโดยใช้เงื่อนด้วย แต่ไม่เป็นไรเอาแบบง่ายๆนะ ถ้าเราเรียนรู้เงื่อน ด้วยเนี่ยมันต้อง ต้องอ่า อีกแนวหนึ่ง เราก็ปรับได้นะ ผมจะม้วนตรงนี้เสร็จก่อน เราก็มัดตรงนี้ให้แน่นอีกทีหนึ่ง มันก็จะไม่หลุด ก็ตัดปลายออก ปุ๊บโอเคเนี่ย อืมผมก็ได้ปีก ปีกบนแล้วปีกบนมันก็จะมีประมาณนี้ เราก็มัดดัดแต่งอีกก็ได้ผูกเสร็จแล้วนะเราก็ลองชั่งน้ำหนักดูเนี่ย ทั้งตรงกลางมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะถือว่าโอเคปีกมันเท่ากันแล้ว แต่ถ้าหากว่าหนักข้างใดข้างหนึ่งถ้าเป็นไม้ไผ่เราก็เหลา แต่ถ้าไม้ก้านมะพร้าวอะไรเราก็ออกแต่ไม้นี้คือมันจะ น้ำหนักมันพอดีเป๊ะเลย โอเคเดี๋ยวมาประกอบโครงกันเลย นี่ผมก็ได้สองอันแล้ว นะ เดี๋ยวผมจะมัดปีกตรงนี้ก่อน มัดปีกมุมตรงนี้ให้มันเป็น อ่า ให้มันแน่นตรงนี้ให้มันเป็นปีกบน ก็มัดแบบง่ายๆนะไม่ได้ไม่ได้ผ่ามัน ถ้าผ่าเดี๋ยวมันแตก จริงๆนี้เราต้องมัดแบบเงื่อนกากบาทแต่ผม มัดแบบธรรมดาก็แล้วกัน ให้มันพออยู่ นี่พอทำว่าวันนี้ฝนจะตกเลย เพื่อนมัดไปมัดมามัดมัดมัดไม่ต้องมีสูตรตรงนี้ ให้มันแน่นก็พอ อ่าตอนนี้ส่วนปีกมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เนี่ย ก็มันจะมัด ปีกมุมบนแล้วผมก็จะเอามาตั้งที่ผมมาร์กจุดเอาไว้ตรงนี้ กับด้านล่างนี้นี่เสร็จส่วนบนแล้ว เดี๋ยวอันนี้สองอันก็จะ มาทำเป็นหางจุฬามัน อ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะปลูกเอาไว้ตรงนี้ตรงกลางนะ อ่าปลูกตรงกลางอย่างนี้แล้วก็ดึงมา อ่าแล้วก็ดึงเชือกตรงนี้ ก็นี่นะครับ กรงว่าว ที่ผมผูกเรียบร้อยแล้ว นี่นะ ก็ตามขนาดที่ผมได้บอกเอาไว้เมื่อกี้ สิบห้า สามสิบห้า ยี่สิบห้านะ ปีกยาว หกสิบ นะหกสิบ โดยประมาณ โอเคเดี๋ยวมาทำหางกันต่อเลย ขั้นตอนต่อไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็มัดตรงกลางอย่างนี้ นี่มัดสองอัน แล้วก็ลากลงมาอย่างนี้เป็นหางมันนะ ฝั่งนี้ด้วยให้ขนาดสองข้างนี้เท่ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะโค้งงออย่างนี้ให้มันเป็นจุฬา จุฬาของผมก็น่าจะเป็นจุฬาโอ่งพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาขึงเชือกกันเลย ขึงเชือกบนแล้วก็ข้างแล้วก็ด้านล่างเลย การคาดเชือกนะเราสามารถใช้เชือกอะไรก็ได้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เชือกด้ายนะแต่เป็นเชือก พี อี ของเบ็ดของน้องเนี่ยเวลามันฟู่แล้วมันดึงออกเลย ก็เลยเอามาใช้ประโยชน์ก็คือเอามาคาดว่าว ขั้นแรกเราคาดที่หัวก่อน การคาดที่หัวเนี่ยมีหลายวิธีนะบางคนเขา ก็ม้วนๆของผมเนี่ย ผมจะทำแนวนี้ใครจะทำตามก็ได้ ผมก็จะมัดผูกเป็นอย่างนี้ก่อน มันก็จะมีบ่วงตรงนี้นะมัดบ่วงเอาไว้เงื่อนตายเลย ดังนั้นผมก็จะผูกตรงนี้ เพื่อที่จะเวลาไว้แขวนว่าว เนี่ยเวลาไว้แขวนว่าวได้ อ่าเวลาเราแขวนกับตะปูได้นะ เดี๋ยวมามัดตรงนี้แล้วมาคาดต่อให้เสร็จเลย ส่วนขนาดตรงนี้แล้วแต่เลยนะใครชอบกว้างก็ได้ ชอบแคบก็ได้ก็กะเอานะไม่มี ไม่มีรูปแบบตายตัวตรงนี้ ผมก็เอาประมาณนี้ประมาณนิ้วนึง เอาตามที่เราชอบ ก็เป็นการ มัด เงื่อนตะกรุดเบ็ดส่วนใหญ่นะ ถ้าใครไม่เป็นก็ไม่ต้องทำเอามัดง่ายๆ เอาให้แน่นเลยนะครับตรงนี้เอาให้แน่นเลยนี่มันจะมันจะดึงเลยตรงนี้อย่าให้หย่อน มันก็คาดลงมา คาดลงมาที่เอว แล้วแต่สูตรนะสูตรผมทำอย่างนี้ใครจะทำตามก็ได้หรือไม่ทำตามก็ได้ อืมพอลงมาสุดอย่างนี้แล้วเราก็ดึงตัวนี้มา เราจะเอาความกว้างเท่าไหร่ อ่า อ่าเราจะเอาความกว้างเท่าไหร่ อ่าผมก็จะเอาประมาณนี้ อ่าก็โอเคนะครับตอนนี้ว่าวก็คาดเชือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนบนก็ดึงเชือกนะมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ ว่าวตัวใหม่ของผมเนี่ย เป็นว่าวจุฬาที่ทำให้ทุกคนได้ดูโอเค เดี๋ยวก็ไปแปะกระดาษ นี่นะครับ อ่านะครับทุกคนตอนนี้ว่าวจุฬาตัวใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ติดลูกเล่นด้วยกระดาษสาเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวเราไปวางให้ทุกคนได้ดูกันเลยนี่ตอนนี้ติดชงเรียบร้อยแล้ว วู้ หลังจากที่ทำว่าวกันมาก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเล่นบริเวณ ทุ่ง ทุ่งนาเอ้ยไม่ใช่ทุ่งนาทุ่งป่ายางที่เพิ่งตัดตรงนี้ นี่นะครับว่าวจุฬาที่ เอฟ ซี ก่อนขอกันเข้ามานะ อ่าลมก็โอเคเลยวันนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองปล่อยดูนะ นี่ก็ทำจากก้าน
มา
เยรูเหมือนเดิม นี่ตัวนี้นะ
กันอยู่
ก็ขนาดความกว้างก็ประมาณ แปดสิบเซนโอเคเดี๋ยวเราลองมาปล่อยกันดูนี่ ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วแต่ลมก็พอมีบ้างเดี๋ยวเราต้องลองปล่อยดู หนูมีน้องๆมาเล่นว่าวด้วยตรงนู้น ก็ตรงนี้ก็ประวัติเนี่ยเล่าประวัตินิดนึงตรงนี้ก็เคยเป็นที่สถานที่ค่ายนะค่ายเก่าของสมัยคอมมิวนิสต์ตรงนี้เนี่ยที่เขาตัดยาง ออกนะโอเคลมมาแล้วเดี๋ยวเรามาปล่อยว่าวกันเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวดีๆเล่ตั้งดีๆ นี่ก็กำลังปล่อยเชือกไปแล้วนะครับ
โอ้ไม่เจ็บห่างเลย
นี่ เอฟ ซี ตัวยงเกวรุตรูปต่ำ ใช่ไหม เกวรุตรูปต่ำเนี่ยคนนี้เนี่ย
อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วย
เอออ่าคนนี้ที่เคยไปเล่นว่าว ว่าวเอ่อวงเดือนลายธงชาติไทยเนี่ย
เมื่อปีก่อน
อ่าอย่าลืมไปติดตามช่องนะตอนนี้ช่องยังไม่มีดิมียัง
มีแล้ว
ช่องว่า
เฟรสเบคอน
เฟรสเบลคอน อืม
ผมใช้ตัวละครเป็นตัวเบคอนทุกเกม
ไปเดินนะ เอาตรงนั้นก็ได้เอา เอาเลย นู่นกลับขึ้นไปแล้วว่าจุฬาของเราโอ้พุ่งเลย นู่นนะครับ โอ้โน่
ติดลมติดลม
นู่นนะครับสวยเลย
ติดลม
ขึ้นไปแล้วว่าวจุฬา
ช่วยกันมาไม่ฟื้น ติดติดลมอ่ะ
ติดลมมาไม่ต้องติดดิ
ว่าวจุฬาสายนะครับ
มา
ติดเฮ้ยขึ้นไปแล้ว
เอาให้เชือกไป นี่นะครับก็ช่วยกันให้เชือกอยู่ตอนนี้
เออ
นู่นนะครับว่าวจุฬาสาย
ว้า
อ๋ออย่าดึงอย่าดึงตัวตึง
ย
เอาปล่อยให้มันปล่อยให้มันไป ปล่อยติดปล่อยติด
ระวังควันตกกันนั่น
เออนู่นอยู่ในก้อนเมฆ
แต่ว่ารู้สึกเมฆมันคล้ายๆฝน
นี่นะครับว่าวจุฬาตัวใหม่ที่เพื่อนขอสูตรกันเข้ามาเนี่ย มันก็จะขึ้นดีอย่างนี้นะ เออสวยไหมขึ้นสวยดีไหม สามสิบสี่
อะไร
ช่วย
สวยมาก
เออโอเค
อยาก
ให้เชือกจะหมดหรือเปล่าเนี่ย
ระวังเสียงมากกัน
เดี๋ยวปล่อยมากๆเดี๋ยว
ก็อย่าทะลุ
โน่เห็นหรือยังครับโน่นโน่นโน่นขึ้นไกลๆแล้ว
ปล่อยมากๆเดี๋ยวขึ้นสวรรค์เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่อยๆขึ้นไป
นี่นะ
เป็นร้อย
โอ้ว้าว ขึ้นดีมากตัวนี้
ไม่ยอมลงเลย
เนี่ยสำหรับน้องๆหนูๆเลยนะ เออถ้าว่าวตัวใหญ่ๆนี่ถือไม่รอดเนี่ย นี่ตัวเล็กๆเนี่ยเราสามารถถือได้นะ คลิปนี้ก็ทำสั้นๆนะมาให้ เอฟ ซี ที่อยากรู้สัดส่วนว่าว ที่บอกขอวิธีการทำว่าวมาก็โอเคขึ้นดีเลยนะใครที่อยากได้
อยาก
อยากได้ว่าวตัวนี้
อยาก
อืมเดี๋ยวรอล้านซับก่อน
แล้วครับ
อย่ายุติเดิมเดินเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดมั่งหยุดมั่ง
เบอร์มันยังอยู่
ตอนนี้ผมก็
มันยังคืนอยู่เลย
เก็บเชือกแล้ว